ค่อยใส่นะ สีฟ้า อู้พอแล้ว พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวรอดูก่อนมันจะเป็นสีฟ้ายังไงนะ เพื่อนๆรอดูนะ
คนก่อน
อ่านาวาจะคนแล้วนะ อู้สีฟ้าสวยเลยว่ะ อู้สวยจัง สวยจังอู้อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะ ไม่เป็นอันตรายนะ เด็กๆเล่นได้อ่าอู้ นะว่าเอาลูกโป่งลงมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ดูนะอู้ อู้ ดูนะ เหมือนทะเลเลยอู้
ได้เหมือนทะเลด้วยฟ้าปีไอ
อ่า โอ้
เหมือนทะเล
สวยมากเพื่อนๆดู อู้ นะว่าจะไปอมน้ำนะไม่ได้นะ มุดไม่ได้นะ จะมุดทำไม โอ้โอ้โอ้ no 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 เห็นไหมสวยนะเพื่อนๆดู
ตอนสีมันมืด
นี่ไงเหมือนสีกลางคืนมืดเลยใช่ไหมวะ
ใช่เหมือนสีกันคืนตอนมันใต้น้ำตอนสีเหลืองอยู่ใต้
อืม
ตอนสีเหลืองอยู่ใต้น้ำเป็นสีเขียว
อืม ว้า
แล้วก็สีบลู
โอ้ยสีชมพูเอาลงไปข้างล่างกลายเป็นสีอะไรนะวะ
สีชมพู สีฟ้า
กลายเป็นสีฟ้าเลย
ใช่ มาก
มืดมากเลย เอาสีเขียวบ้างสิ สีเขียวอยู่ไหน เออกลายเป็นสีอะไรน่ะ อันนั้นมันสีเหลืองนี่ เหมือนมันเรืองแสงได้เลย อ่า
อันนี้สี ม่วงอยู่
อย่าลงไป นาวา อย่าโอ้ยเปียกหมด
ตอนมาอยู่ underwater มันกลายเป็นสี ฟ้าได้ไงอ่ะ
นาวาขึ้นมาแล้วนะ ต้องล้างตัวสักหน่อยนะ โอ้ สบายไหม สบายไหม
สบาย